เปิดโมเมนต์น่ารักพี่ทะเลและน้องเวลารู้เลยถูกสอนมาดีมาก เติบโตมาอย่างมีคุณภาพอย่างเห็นได้ชัดสำหรับน้องทะเล ลูกชายคนโตของก้อยรัชวินตูนบอดี้สแลม เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆพัฒนาการของน้องทะเลอยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดแม่ก้อยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดราทวินวงเผยโมเมนต์ที่น้องทะเลเล่นกับน้องสาว น้องเวลา อย่างอ่อนโยนพร้อมระบุข้อความบอกว่า นี่พี่ทะเลหรือไมโครเวฟนะ แอดทะเลเวลา หลายคนบอกว่าพอแม่มีน้องคนพี่จะมีพฤติกรรมถดถอยเช่นจากที่เคยช่วยตัวเองได้ อยู่ๆก็ก็กลายเป็นช่วยตัวเองไม่ได้ฟีลแบบอยากอ้อนให้พ่อแม่ทำให้ หรืออาจจะห่วงแม่และอิจฉาน้อง ตามประสบการณ์ที่หลายคนอาจจะเจอมา สิ่งที่ก้อยทำก็คือตั้งแต่ตั้งท้องน้องเวลาก้อยจะคอยบอกทะเลว่า ทะเลกำลังจะเป็นพี่ชายแล้วนะ แล้วสอนให้เขารักน้องตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ โดยการอ่านหนังสือกุ๋งกิ่งรักน้องให้เขาฟัง ให้เขาเห็นภาพว่าพอมีน้องแล้วจะเป็นยังไง แล้วก็เอาตุ๊กตาเบบีมาเล่นบทบาทสมมุติกับทะเล ฝึกให้ทะเลอุ้มน้องป้อนนม กับตุ๊กตา พอน้องคลอดออกมา ก้อยก็ให้ทะเลมีส่วนร่วมในการเลี้ยงน้องจริงๆ โดยการสอนเขาแล้วให้เขาทำตาม จะผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่เป็นไรให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งและได้รับหน้าที่ให้ดูแลน้อง พอก้อยเห็นภาพทะเลในวันนี้บอกเลยว่าแม่ดีใจมาก ว่าสิ่งที่แม่พยายามบอกและสอนทะเลมาตลอดมันเริ่มสำเร็จผลในวันข้างหน้าเมื่อหนูโตขึ้น หนูอาจจะทะเลาะกันงอนกันบ้างตามประสาเด็ก แต่แม่ก็ขอให้หนูรักกันและดูแลกันดีๆ เหมือนอย่างที่พ่อกับแม่รักทะเลและเวลานะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบันทึกจากแม่ถึงทะเลและเวลา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทาลายันเวลา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทะเลและเวลา